สวัสดีค่ะครัวแคมป์บ้านๆมีเมนูมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะผัดฟักทองใส่ไข่ค่ะเป็นเมนูที่เหมาะสำหรับเด็กนะคะทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะเป็นเมนูเพื่อสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำพร้อมกันเลยค่ะวัตถุดิบของเราวันนี้นะคะเราใช้ฟักทองนะคะ1/4ลูกนะคะลูกใหญ่นิดนึงก็ประมาณ 400-500 กรัมค่ะไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะคะส่วนครัวแคมป์บ้านๆวันนี้ใช้ไข่เป็ด4ฟองนะคะกระเทียมเพิ่มความหอมด้วยกระเทียมนะคะ2ช้อนโต๊ะจะเป็นกระเทียมไทยหรือกระเทียมจีนก็ได้เช่นกันค่ะส่วนเครื่องปรุงของเราก็จะมีซอสหอยนางรมนะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะนะคะซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสหมู1ช้อนชานะคะผงนัวครึ่งช้อนชาใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะถ้าทำให้เด็กเล็กทานก็ไม่แนะนำให้ใส่นะคะ เพิ่มความหอมด้วยใบโหระพาค่ะ1กำมือนะคะตามความชอบของแต่ละคนเลยค่ะเดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันนะคะเนี่ยค่ะฟักทองให้เราเอาเปลือกออกนะคะ เอาไส้เขาออกก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวค่ะประมาณนี้นะคะ ให้เราปอกเปลือกเขาเลยค่ะ เปลือกฟักทองค่อนข้างจะปอกยากนะคะเพราะเขามีความแข็ง นะคะ เอาส่วนที่แข็งๆออกให้หมดนะคะ ขณะที่ปอกเปลือกฟักทองนะคะให้ระวังมือด้วยนะคะเพราะว่าเขามีความแข็งแล้วก็จะทำให้มีดเราลื่น อาจจะโดนบาดมือได้นะคะถ้าใครที่ไม่เคยทำ นะคะ ประมาณนี้นะคะ ให้เราไปล้างก่อนรอบนึงนะคะส่วนฟักทองที่เราใช้ผัดนะคะเราจะหั่นชิ้นเล็กนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ให้หั่นชิ้นบางๆนิดนึงค่ะ ใครจะหั่นเป็นแบนๆก็ได้เช่นกันนะคะหรือว่าใครจะหั่นเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วแต่ความถนัดนะคะแต่ให้ชิ้นเล็กลงกว่าที่เราจะไปแกงนะคะ ถ้าเราไปแกงให้เราหั่นใหญ่ได้เลยนะคะ หั่นเสร็จนะคะให้เราไปล้างอีกรอบหนึ่งค่ะเพื่อเอาเศษของเปลือกฟักทองออกอีกรอบนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือผัดกันเลยค่ะใส่น้ำมันลงไป2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันร้อนใส่กระเทียมลงไปเจียวค่ะ เจียวด้วยไฟกลางนะคะ เจียวจนกว่ากระเทียมจะเหลืองหอมนะคะ เราเริ่มเหลืองให้เราใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ รอให้ไข่เขาเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะคะ ยีเขาเล็กน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ไข่เป็ดเขาจะมีความข้นกว่าไข่ไก่นะคะ เนี่ยค่ะยีให้เขาแตกๆประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องให้สุกมากนะคะหลังจากนั้นใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ ผัดไข่ให้เข้ากับฟักทองได้เลยนะคะ เติมน้ำลงไป 200 ml ค่ะ ระหว่างที่รอฟักทองนะคะให้เราปรุงรสชาติได้เลยค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ผงปรุงรสหมูค่ะ ผงนัวนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ปิดฝาได้เลยนะคะ ประมาณ 3-5 นาทีค่ะ ผ่านไป 3 นาทีนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดูก่อนค่ะ ฟักทองเราเริ่มสุกเป็นบางส่วนแล้วนะคะแต่ยังไม่สุกเละนะคะ เดี๋ยวเรากลับด้านให้เขาสุกเสมออีกด้านหนึ่งนะคะ นะคะเริ่มสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราตั้งต่ออีกสัก2นาทีค่ะ เนี่ยค่ะตอนนี้เราก็ได้5นาทีแล้วนะคะฟักทองของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะน้ำก็ขลุกขลิกพอดีนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ ทานอร่อยเหมาะกับเด็กๆนะคะเด็กๆชอบมากค่ะหากใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมไปลองทำทานดูนะคะทำง่ายๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กับครัวแคมป์บ้านๆด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของครัวแคมป์บ้านๆค่ะ เพิ่มความหอมด้วยใบโหระพาได้เลยนะคะ ใส่ได้ตามความต้องการเลยนะคะ ผัดให้ใบโหระพาสลดเลยนะคะเพียงแค่นี้นะคะ ผัดฟักทองใส่ไข่ของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเป็นเมนูที่ทำง่ายเหมาะกับเด็กๆทานนะคะ เนี่ยค่ะตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆได้เลยนะคะรับรองว่าเด็กๆทานข้าวกันอร่อยอร่อยแน่นอนค่ะสำหรับอัตราส่วนและวัตถุดิบเราจะแนบไว้ท้ายคลิปเช่นเคยนะคะ เนี่ยค่ะเจอกันเมนูถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ